ห้องประชุมเงียบงัน นักธุรกิจต่างชาติเอ่ยคำพูดที่ไม่มีใครเข้าใจ ล่ามหายตัวไปก่อนเริ่มประชุมไม่กี่นาที เศรษฐีเจ้าของโปรเจกต์พันล้านเริ่มเหงื่อไหลมือสั่น ทุกวินาทีคือความเสียหายระดับประเทศ และแม่บ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมถังน้ำธรรมดาใบหนึ่ง ไม่มีใครรู้ชื่อเธอ ไม่มีใครสนใจเธอ แต่ภายในหนึ่ง นาที เธอทำสิ่งที่ทำให้ทั้งห้องต้องนิ่งงัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครลืมได้อีกเลย อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะคุณอาจพลาดคนที่เปลี่ยนโลกด้วยเสียงที่เบาที่สุด เศรษฐีตื่นตระหนกเพราะขาดล่ามสาวทำความสะอาดจัดการได้ในหนึ่งนาทีทำให้ทุกคนตกตะลึง เช้าวันจันทร์ที่ออฟฟิศกลางกรุงเทพ แสงแดดลอดผ่านกระจกใสของห้องประชุมชั้น สามสิบ อากาศภายในเงียบสงบแต่ตึงเครียดอย่างประหลาด บนโต๊ะยาวหรูหรามีแก้วน้ำเรียงเป็นระเบียบ นาฬิกาเดินเข็มอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังนับถอยหลังสู่บางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด นายวรุษเศรษฐีนักลงทุนเจ้าของโครงการพันล้าน ยืนพิงกระจกสายตาจับจ้องไปยังแขกต่างชาติที่เพิ่งเดินเข้า ชายชาวญี่ปุ่นสวมสูทเข้ารูปหน้านิ่ง เขาเอ่ยบางคำด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ไม่มีใครในห้องเข้าใจ เลขาของนายวรุษหน้าเสียทันที เธอพยายามโทรหาล่ามที่นัดไว้ล่วงหน้า แต่ไม่มีการตอบรับ เขาไม่รับสายค่ะ เธอกระซิบเบาๆใกล้หูเขา วรุษเริ่มเหงื่อซึม แขกผู้ลงทุนจากโตเกียวเพียงแค่มองนาฬิกาข้อมือแล้วถอนหายใจ ทุกวินาทีที่ผ่านไปสร้างแรงกดดันจนทุกคนแทบไม่กล้าหายใจ จู่ๆประตูด้านหลังของห้องเปิดออก สาวทำความสะอาดในชุดยูนิฟอร์มสีกรมท่าเดินเข้ามาพร้อมถังน้ำ เธอหยุดทันทีเมื่อเห็นสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ แต่แทนที่เธอจะรู้สึกอายหรือถอยหลัง เธอหันไปทางนักธุรกิจญี่ปุ่น แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยสำเนียงชัดเจนอย่างน่าตกใจ นักธุรกิจหันมามองเธอด้วยแววตาแปลกใจ เขายิ้มก่อนจะตอบกลับเป็นภาษาญี่ปุ่น บทสนทนาไหลลื่นเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิด นายวรุษอ้าปากค้าง เลขาเผลอทำโทรศัพท์หล่นพื้น ในห้องประชุมที่เคยเงียบงัน ตอนนี้มีเพียงเสียงของหญิงสาวกับแขกญี่ปุ่นที่สื่อสารกันชัดเจนทุกถ้อยคำ เธอหันกลับมาหารุธแล้วแปลทุกประโยคอย่างมืออาชีพ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เธอทำให้การประชุมเริ่มต้นได้ตามแผน โดยไม่มีใครแม้แต่จะได้ล่วงรู้ ว่าเธอเรียนภาษานั้นมาจากไหน หรือเธอคือใครกันแน่ในความเป็นจริง นายวรุษยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เขามองหญิงสาวตรงหน้าราวกับมองคนแปลกหน้าที่คุ้นเคย เธอก้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวอย่างนอบน้อม ดิฉันชื่ออายาโกะค่ะ เสียงของเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น เคยทำงานเป็นล่ามอยู่ที่โอซาก้ามาก่อนจะย้ายมาไทย คำตอบนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องประชุมเปลี่ยนไป สายตาทุกคู่เริ่มมองเธอด้วยความเคารพมากกว่าความแปลกใจ แม้แต่แขกชาวญี่ปุ่นก็พยักหน้าอย่างประทับใจ การประชุมดำเนินไปอย่างราบรื่น ทุกคำแปลของเธอแม่นยำรวดเร็วและไม่ผิดเพี้ยน วรุษเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าผู้หญิงคนนี้มาทำงานเป็นแม่บ้านได้อย่างไร และที่สำคัญทำไมเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอมีความสามารถแบบนี้ หลังจากการประชุมจบลง เขาเดินไปหาเธอที่ยังเก็บถังน้ำอยู่มุมห้อง คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้ เขาพูดด้วยเสียงเรียบ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แต่ไม่พูดอะไร เขามองลึกเข้าไปในแววตานั้น และรู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดา แต่เป็นใครบางคน ที่เลือกจะซ่อนศักยภาพของตนไว้ในความเงียบ พรุ่งนี้ผมอยากให้คุณมานั่งข้างผมในห้องประชุม เขากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะยิ้มเล็กน้อยแล้วหันหลังเดินจากไป เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นเป็นจังหวะ เหมือนทิ้งคำถามบางอย่างไว้ในใจของทุกคน ใครกันแน่ ที่เป็นคนธรรมดาในห้องนี้จริง ฮ่าฮ่า หลังจากเธอเดินออกไป ความเงียบก็กลับมาอีกครั้งในห้องประชุม แต่คราวนี้ไม่ใช่ความตึงเครียด เป็นความเงียบของความคิด วรุษยืนครุ่นคิดหน้ากระจก สะท้อนภาพตัวเองที่เพิ่งถูกสอนบทเรียนสำคัญ ว่าอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พิมพ์ข้อความถึงฝ่ายบุคคลทันที ตรวจสอบประวัติพนักงานชื่ออายาโกะ ไม่ถึงห้านาทีข้อความตอบกลับมา ไม่มีข้อมูลลึกมากนัก แค่ชื่อเต็มวันเริ่มงานและตำแหน่ง ไม่มีวุฒิไม่มีที่มา เหมือนเธอเพิ่งโผล่มาจากความว่างเปล่า เขาขมวดคิ้ว ความสงสัยเริ่มแทรกเข้ามาในความประทับใจ ใครกันที่สมัครเข้ามาเป็นแม่บ้านแต่พูดได้สามภาษา และเข้าใจมารยาทธุรกิจระดับสากล เขาเดินออกจากห้องประชุม เดินผ่านโถงทางเดินที่เงียบสงัด พนักงานหลายคนยังกระซิบถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ บางคนถึงกับหยุดทำงานเพื่อพูดถึงเธอ เห็นว่าเคยเป็นล่ามรัฐบาลญี่ปุ่น เคยแปลให้ ซี อี โอ ระดับโลก หรือเธอเป็นคนที่ถูกส่งมาสอดแนม ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย แต่ไม่มีใครรู้ความจริง แม้แต่ฝ่ายบุคคลเองก็เริ่มตั้งคำถาม บ่ายวันนั้น วรุษตัดสินใจเดินลงไปยังชั้นล่างสุดของอาคาร เขาเดินผ่านห้องแม่บ้านที่แสงสลัวและกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดยังลอยอ่อน ฮ่าฮ่า แต่ภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของอายาโกะ ไม่มีถังไม่มีไม้ถูพื้น เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ที่นั่นมาก่อน เขากวาดตามองรอบห้องอย่างช้า ฮ่าฮ่า บนโต๊ะตัวเล็กมุมห้อง มีเพียงโน้ตแผ่นหนึ่งวางอยู่ เขาเดินไปหยิบขึ้นมา กระดาษนั้นบาง เบา มีเพียงประโยคสั้นๆเขียนด้วยลายมือญี่ปุ่น เมื่อเขายื่นให้แผนกแปลช่วยถอดความ ข้อความนั้นคือ ความสามารถไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่ในความเงียบที่เรากล้าจะใช้มัน วรุษนิ่งงัน มือเขายังกำกระดาษไว้อย่างแน่น สมองเขากำลังพยายามเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ยิ่งพบว่าตัวเขาเองต่างหากที่ไม่เคยมองเห็นคนรอบตัวอย่างแท้จริง และอายาโกะอาจไม่ใช่แค่แม่บ้านหรือแค่ล่าม เธออาจเป็นกระจกบานหนึ่ง ที่สะท้อนให้เขาเห็นตัวเอง ในมุมที่เขาไม่เคยกล้ามองมาก่อน คืนนั้น วรุษกลับถึงบ้านช้ากว่าปกติ แสงไฟในห้องทำงานสว่างจ้า แต่ใจเขากลับมืดมนด้วยคำถาม เขานั่งลงหน้าจอคอมพิวเตอร์ เปิดอีเมลค้นหาชื่ออายาโกะ ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม ไม่มีประวัติการทำงานอื่นก่อนหน้านี้ ไม่มีโปรไฟล์บนโซเชียลมีเดีย ไม่มีแม้แต่ภาพถ่ายที่ชัดเจนในแฟ้มพนักงาน ยิ่งค้นหาเขายิ่งรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในเงามืดบางอย่าง เขาเลื่อนเมาส์ช้าๆแล้วหยุดที่กล้องวงจรปิดของออฟฟิศ ย้อนดูภาพช่วงเช้าที่เธอเดินเข้ามา การก้าวเดินของเธอมั่นคงจังหวะไม่เร็วไม่ช้า เธอหยุดหน้าโต๊ะประชุมราวกับรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีความลังเลไม่มีความสับสน เหมือนเธอไม่ได้บังเอิญเข้ามาในเวลานั้น แต่ตั้งใจมาในเวลานั้น โดยเฉพาะ เขารู้สึกเหมือนเธอวางแผนไว้ล่วงหน้า แต่เพื่ออะไร และทำไมต้องช่วยเขา เช้าวันถัดมา วรุษมาถึงออฟฟิศก่อนใคร เขาเดินสำรวจทุกชั้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ถามแม่บ้านคนอื่น ฮ่าฮ่า แต่ไม่มีใครรู้จักอายาโกะดีพอจะเล่าอะไรได้ บางคนบอกว่าเธอทำงานเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร บางคนบอกเธอไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกัน เธอสุภาพใจเย็นและเก่งอย่างประหลาด เมื่อถึงเวลาประชุม วรุษนั่งรออยู่ที่โต๊ะตัวเดิม มองเก้าอี้ว่างข้าง ฮ่าฮ่า แต่เธอไม่มา ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย ในระบบเธอเหมือนหายไปจากฐานข้อมูล ไม่มีใบลาออกไม่มีลายเซ็น เหมือนชื่อของเธอไม่เคยอยู่ในออฟฟิศแห่งนี้ แต่นาฬิกาบนผนังยังเดินต่อไป และในใจของวรุษ เธอยังคงอยู่ ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน แต่ในฐานะใครบางคน ที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต หลายสัปดาห์ผ่านไป ห้องประชุมยังคงจัดวางเหมือนเดิม แต่ความเงียบของที่นั่งข้างเขาไม่เคยหายไป ทุกครั้งที่เริ่มประชุม วรุษมักหันไปมองด้านข้างโดยไม่รู้ตัว ราวกับยังเฝ้ารอใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมา ทีมงานใหม่เข้ามาแทนที่ล่ามที่ขาดหาย แต่ไม่มีใครสามารถสื่อสารได้เฉียบคมเท่าเธอ ไม่มีใครมีความนิ่งแบบที่ทำให้ห้องทั้งห้องสงบลงในหนึ่งนาที วันหนึ่ง เขาได้รับจดหมายทางไปรษณีย์ไม่มีชื่อผู้ส่ง กระดาษสีน้ำตาลธรรมดาไม่มีตรา ภายในมีเพียงเอกสารหนึ่งแผ่น เป็นใบสมัครงานเขียนด้วยลายมือ ชื่อผู้สมัคร อายาโกะ นากามูระ ตำแหน่งที่สมัคร แม่บ้าน เหตุผลในการสมัคร ต้องการทำงานที่ไม่ต้องพูดแต่สามารถสังเกตและเข้าใจคนได้ เขาอ่านซ้ำหลายครั้ง หัวใจเขากระตุกกับประโยคสุดท้าย เหมือนเธอรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาคือใคร รู้ว่าในโลกของเขามีแต่เสียงดังและความคาดหวัง ไม่มีที่ว่างให้ความเงียบ แต่เธอคือคนเดียวที่ใช้ความเงียบนั้น เปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นโอกาส วรุษวางเอกสารลงช้า ฮ่าฮ่า แล้วเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างสูง ท่ามกลางตึกระฟ้าที่ไม่มีใครหยุดนิ่ง เขาเริ่มเข้าใจว่าบางครั้ง คนที่เปลี่ยนแปลงเรามากที่สุด อาจเป็นคนที่เราแทบไม่รู้จักชื่อเต็มด้วยซ้ำ และบางคนไม่ต้องอยู่จนจบเรื่อง แต่กลับฝากความหมายไว้ทั้งเรื่อง หลายเดือนต่อมา ชีวิตในออฟฟิศกลับเข้าสู่จังหวะปกติ โครงการต่างชาติที่เคยสะดุดกลับมาเดินหน้าอย่างมั่นคง แต่วรุษไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มฟังมากกว่าพูด เริ่มมองลึกกว่าผิวเผิน และเริ่มถามคำถามที่ไม่เคยกล้าถามตัวเองมาก่อน ฉันมองข้ามใครในชีวิตไปบ้างหรือเปล่า วันหนึ่ง ในการประชุมทีมผู้บริหาร เขาเปิดหัวด้วยคำพูดเรียบง่าย ถ้าเราไม่กล้ารับฟังคนธรรมดาเราจะไม่มีวันเจอคนพิเศษ ทุกคนในห้องนิ่งไปชั่วขณะ สายตาหลายคู่หันมามองเขา และเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความอ่อนโยนที่มาพร้อมกับความเด็ดขาด ในบ่ายวันเดียวกันนั้นเอง เขาเดินผ่านลานจอดรถของออฟฟิศ แสงแดดสะท้อนเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมหมวกปีกกว้างใส่ชุดธรรมดากำลังยืนก้มหน้าจดอะไรบางอย่างในสมุดเล่มเล็ก วรุษหยุดฝีเท้า หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แต่เมื่อหญิงสาวเงยหน้าขึ้น กลับไม่ใช่เธอ แต่เป็นเพียงแม่บ้านคนใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงาน วรุษยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แล้วเดินต่อไป แม้จะไม่ใช่เธอ แต่บางอย่างในแววตาของหญิงสาวคนนั้น ยังเตือนเขาให้ไม่ลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และไม่ลืมใครบางคน ที่เปลี่ยนวิธีที่เขาใช้มองโลกไปตลอดกาล ค่ำวันนั้น หลังจากประชุมเสร็จวรุษขับรถกลับบ้านช้ากว่าทุกวัน ฝนโปรยบางๆบนกระจกหน้ารถ ถนนเต็มไปด้วยแสงสะท้อนจากไฟท้าย เขาจอดรถริมสวนสาธารณะเล็กๆแห่งหนึ่ง ปล่อยให้เสียงฝนกลบความเงียบในใจ มือขวาเขายังจับพวงมาลัยแน่น ในใจย้อนกลับไปยังวันนั้น วันที่หญิงสาวในชุดแม่บ้านพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างไร้ที่ติ วันนั้นที่เขารู้สึกเหมือนถูกเปิดตา เขาเปิดลิ้นชักรถหยิบโน้ตแผ่นเล็กๆออกมา มันคือกระดาษแผ่นเดียวกัน ที่เธอเคยเขียนไว้ในห้องแม่บ้าน เขาเก็บมันไว้จนมุมกระดาษเริ่มยับ แต่มันกลับชัดเจนในความหมายมากกว่าครั้งไหน เขาอ่านประโยคเดิมอีกครั้ง ความสามารถไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่ในความเงียบที่เรากล้าจะใช้มัน สายฝนยังไม่หยุด แต่หัวใจเขากลับสงบนิ่ง โลกของเขาเต็มไปด้วยตัวเลขกลยุทธ์และเป้าหมาย แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นสอน คือคุณค่าของความเรียบง่ายและความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เสียง วันถัดมา เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆรอบตัว เขาให้ฝ่ายบุคคลจัดระบบใหม่ ให้พนักงานทุกตำแหน่งมีโอกาสเสนอไอเดียไม่ว่าจะตำแหน่งใด แม่บ้านรปภหรือคนจัดเอกสาร เขาให้เปิดช่องทางสื่อสารโดยไม่เปิดเผยชื่อ ให้ทุกคนกล้าแสดงความเห็นโดยไม่กลัวตำแหน่งหรือสายตา ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น เขาเริ่มเห็นไอเดียดีๆจากคนที่ไม่มีใครเคยมองเห็น เขาเริ่มเห็นแววตาที่กล้าหาญจากพนักงานที่เคยเงียบงัน และเขาเริ่มรู้ว่าอายาโกะไม่ได้แค่เปลี่ยนเขา แต่เธอกำลังเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมของบริษัท แม้ตัวเธอจะไม่อยู่แล้วก็ตาม วันหนึ่งถ้ามีคนถามเขา ว่าใครเป็นผู้เปลี่ยนเส้นทางของเขา เขาคงตอบว่า ผู้หญิงในชุดแม่บ้านที่พูดเพียงไม่กี่คำ เวลาผ่านไปหนึ่งปี โครงการใหญ่ที่เคยสะดุดในวันนั้นกลายเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่สุดของบริษัท ชื่อของวรุษถูกพูดถึงในสื่อธุรกิจบ่อยขึ้น เขาได้รับรางวัลผู้นำแห่งปี แต่ในคำปราศัยรับรางวัลกลางเวที เขากลับไม่ได้พูดถึงยอดขายหรือกลยุทธ์ทางการตลาด เขาพูดถึงใครบางคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในรายงาน เมื่อหนึ่งปีก่อนในห้องประชุมเดียวกันนี้ ผมเกือบทำให้โอกาสสำคัญหลุดลอย เพราะผมมองไม่เห็นคุณค่าของความเงียบ ผู้ฟังนับร้อยนั่งนิ่ง วรุษมองไปรอบห้องก่อนจะพูดต่อ วันนั้นคนที่ช่วยให้ทุกอย่างกลับมาได้เป็นพนักงานที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเป็นแม่บ้าน และเป็นล่ามในเวลาเดียวกัน เธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ในคืนนี้ แต่สิ่งที่เธอทำเปลี่ยนมุมมองของผมและองค์กรนี้ไปตลอดกาล เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้อง แต่ในใจของวรุษเสียงหนึ่งยังดังกว่า เสียงของตัวเขาเอง ที่บอกให้เขาไม่ลืม ว่าทุกคนมีบางอย่างซ่อนอยู่ แม้จะอยู่ในเงา หลังจบงานเขายืนอยู่คนเดียวริมระเบียงของโรงแรม แสงไฟในเมืองส่องไกลสุดสายตา แล้วเขาก็เห็นภาพบางอย่างในฝูงชนด้านล่าง หญิงสาวในชุดเรียบง่าย หมวกปีกกว้างแบบเดิม ยืนอยู่ริมถนน เหมือนมองมาทางเขา หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้น แต่เมื่อเขาพยายามเพ่งมองให้ชัด เธอก็เดินหายไปกับผู้คน เขายิ้ม ไม่แน่ใจว่าเห็นจริงหรือเป็นเพียงความทรงจำ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เธอเคยอยู่จริง และเพียงหนึ่งนาทีที่เธอใช้ในวันนั้น ได้กลายเป็นนาทีที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาไปตลอดกาล วรุษยืนอยู่เงียบๆบนระเบียง สายลมกลางคืนพัดเบาๆพาเอากลิ่นฝนจากถนนลอยขึ้นมา ในใจเขายังเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยมีคำตอบ แต่เขาไม่ได้รู้สึกค้างคาเหมือนเดิม กลับรู้สึกอิ่มเต็ม เพราะบางสิ่งไม่จำเป็นต้องเข้าใจเสมอไป บางสิ่งแค่ได้เจอก็เพียงพอแล้ว หลายวันต่อมา เขากลับมาที่ออฟฟิศพร้อมไอเดียใหม่ เขาประกาศตั้งทุนการศึกษาภายในบริษัท ชื่อของทุนเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุนอายาโกะ มอบให้พนักงานที่ไม่มีตำแหน่งบริหาร แต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถความคิดสร้างสรรค์ หรือจิตใจที่เป็นผู้นำ เขาเขียนคำอธิบายของทุนด้วยลายมือของตัวเอง ว่าไม่มีตำแหน่งใดต่ำเกินไปที่จะเปลี่ยนโลกได้ ข่าวทุนแพร่ไปอย่างรวดเร็ว แม่บ้านเด็กรับเอกสารช่างเทคนิคในห้องเครื่อง เริ่มส่งแนวคิดเสนอวิธีพัฒนาองค์กรจากมุมที่ไม่มีใครเคยมอง บางไอเดียง่ายมากแต่ทรงพลัง บางความคิดมาจากประสบการณ์ที่ไม่มีอยู่ในตำราไหน ปีแรกของการมอบทุน ผู้ได้รับคือชายวัย ห้าสิบห้า ปีที่ดูแลความสะอาดในห้องเครื่องใต้ดิน เขาเสนอระบบประหยัดพลังงานที่ลดต้นทุนได้มากกว่างานของวิศวกรบางคน ปีต่อมาเด็กสาวที่รับแฟกซ์และจัดเอกสาร ได้รับทุนจากไอเดียสร้างระบบแจ้งเตือนเอกสารล่วงหน้าให้ทุกแผนก ทุกครั้งที่เขาประกาศชื่อผู้ได้รับทุน วรุษมักหยิบโน้ตแผ่นบางในกระเป๋าเสื้อสูทออกมาถือไว้แน่น ไม่เคยอ่านออกเสียง แต่รู้ดีว่าทุกถ้อยคำบนกระดาษนั้น ยังเป็นแรงผลักดันอยู่เงียบๆเบื้องหลังทุกการเปลี่ยนแปลง เขายังคงมองไปที่เก้าอี้ว่างข้างตัวในห้องประชุมเสมอ ไม่ใช่ด้วยความเหงา แต่ด้วยความเคารพ ต่อหญิงสาวที่ใช้เพียงหนึ่งนาที สร้างคุณค่าที่ไม่มีใครลืมได้เลยตลอดชีวิต วันหนึ่ง ในงานสัมมนาธุรกิจระดับประเทศ วรุษได้รับเชิญให้พูดในหัวข้อการบริหารที่มองเห็นคนไม่ใช่แค่ตำแหน่ง เขาก้าวขึ้นเวทีในห้องประชุมใหญ่ เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงเจ้าของบริษัท และนักลงทุนจากทั่วประเทศ เมื่อเขาเริ่มพูดเสียงทั้งห้องก็เงียบลงทันที ผมเคยคิดว่าองค์กรที่ดีต้องมีคนเก่งที่สุดในตำแหน่งที่สูงที่สุด แต่ผมเคยล้มเพราะล่ามไม่มา และคนที่พาผมกลับมายืนได้คือแม่บ้านที่ไม่มีใครรู้จักชื่อเต็ม ผู้ฟังเริ่มมองหน้ากันด้วยความสนใจ วรุษยิ้ม เธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ชัดเจนรวดเร็ว และสุภาพกว่านักแปลมืออาชีพ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือเธอไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย ไม่เคยแสดงตัวไม่เคยอธิบายหรือขอสิ่งใดตอบแทน เธอแค่เดินเข้ามาในเวลาที่ผมต้องการที่สุดแล้วจากไปโดยไม่เหลือชื่อไว้ เสียงในห้องประชุมยังเงียบ แต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยการฟัง ตั้งแต่นั้นมาผมเรียนรู้ว่าอย่ามองคนจากป้ายชื่อที่เขาใส่ เพราะคุณอาจพลาดคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล วรุษหยุดเล็กน้อย จากนั้นเขายื่นกระดาษแผ่นบางขึ้นสูง นี่คือโน้ตแผ่นหนึ่งที่เธอเขียนไว้ในห้องแม่บ้าน ข้อความเรียบง่าย แต่มันคือเข็มทิศของผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาอ่านข้อความนั้นด้วยเสียงที่หนักแน่น ความสามารถไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่ในความเงียบที่เรากล้าจะใช้มัน ผู้ฟังลุกขึ้นปรบมือ เสียงปรบมือดังอยู่นานกว่าที่เขาเคยได้รับจากคำพูดใดๆในชีวิต หลังจบงาน ชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา ยื่นมือมาแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า เธออาจไม่เคยกลับมา แต่เธอไม่เคยจากไปจากเรื่องราวของคุณเลย วรุษเพียงพยักหน้ายิ้มเงียบ ฮ่าฮ่า เพราะเขารู้ดี แม้โลกจะลืมชื่อของเธอ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากวันนั้น จะเป็นเครื่องยืนยันว่า เธอเคยอยู่ตรงนี้จริง ฮ่าฮ่า และเธอคือหนึ่งในผู้เปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา ค่ำวันนั้น หลังกลับจากงานสัมมนาวรุษนั่งอยู่ในห้องทำงานที่บ้าน ไฟสลัวสลัวจากโคมข้างโต๊ะทำให้เงาบนผนังเคลื่อนไหวช้า ฮ่าฮ่า เขาวางกระดาษแผ่นเดิมลงข้างๆแก้วชาอุ่น มืออีกข้างเปิดกล่องไม้เก่าใบหนึ่งที่เก็บไว้ในลิ้นชักลึกที่สุด ภายในกล่องมีของเพียงไม่กี่ชิ้น บัตรพนักงานแม่บ้านที่ไม่มีภาพ ปากกาหมึกซึมด้ามเก่า และกระดาษโน้ตอีกสองแผ่น หนึ่งในนั้นเป็นลายมือแบบเดียวกับแผ่นแรก แต่เขาไม่เคยอ่านมันออกเสียงให้ใครฟัง วันนี้เขาหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง เงียบ ฮ่าฮ่า ประโยคในนั้นเขียนว่า บางครั้งการไม่เปิดเผยตัวเองไม่ได้แปลว่าเรากลัว แต่เพราะเรารู้ว่า ผลลัพธ์สำคัญกว่าชื่อเสียง เขาอ่านจบแล้วเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าในคืนนั้นเปิดโล่ง ดวงดาวไม่มากแต่กระจ่างชัด เขาคิดถึงคำพูดหนึ่งที่เคยได้ยิน ว่าดาวที่สว่างที่สุดมักอยู่ในท้องฟ้าที่เงียบที่สุด และในใจเขาไม่มีดาวดวงไหน สว่างเท่าหญิงสาวคนนั้น แม้เธอจะหายไปจากสายตา แต่ไม่เคยหายไปจากความหมายของทุกสิ่งที่เขาทำ ปีต่อมา บริษัทของวรุษเปิดอาคารใหม่ และในชั้นล่างสุดมีห้องประชุมขนาดเล็ก ที่เขาตั้งชื่อไว้เองว่า ห้องอายาโกะ ไม่มีภาพของเธอติดอยู่ ไม่มีคำอธิบายใดๆบนผนัง มีเพียงแผ่นกระดานเล็กๆข้างประตู ที่เขียนด้วยลายมือของวรุษเองว่า ที่นี่เริ่มจากความเงียบที่กล้าพูดได้ดังที่สุด วันเปิดอาคารใหม่ พนักงานหลายร้อยคนทยอยเดินชมแต่ละชั้น เมื่อพวกเขาเดินผ่านห้องประชุมเล็กที่ชั้นล่างสุด หลายคนหยุดมองป้ายไม้เล็กๆข้างประตู บางคนกระซิบถามกันเบา ฮ่าฮ่าใครคืออายาโกะ แต่ก็ไม่มีคำตอบแน่ชัดจากใครเลย บางคนเล่าว่าเธอเคยเป็นล่าม บางคนบอกว่าเธอคือแม่บ้านที่เคยช่วยเซฟดีลใหญ่ แต่ไม่ว่าเรื่องไหนจะจริง ความจริงหนึ่งที่ชัดเจนคือ เธอคือแรงบันดาลใจเงียบๆที่ฝังรากลึกในทุกมุมขององค์กรนี้ ห้องอายาโกะกลายเป็นพื้นที่ที่พนักงานสามารถเข้าไปเสนอไอเดียได้โดยไม่ต้องมีนัด ใครก็ได้ไม่ว่าตำแหน่งอะไร สามารถเขียนความคิดของตัวเองแล้วใส่ในกล่องใสที่มุมห้อง วรุษอ่านมันทุกสัปดาห์ด้วยตัวเอง บางแนวคิดเรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างน่าประหลาด เช่นข้อเสนอจากแม่บ้านคนใหม่ที่แนะนำวิธีลดการใช้น้ำยาทำความสะอาดโดยไม่ลดคุณภาพ หรือความเห็นจากพนักงานขนส่งที่เสนอระบบจัดเส้นทางใหม่ประหยัดเวลาและน้ำมันได้มากขึ้น ทุกแนวคิดเหล่านี้ถูกพิจารณาอย่างจริงจัง และถูกนำไปใช้จริง วรุษเริ่มเห็นวัฒนธรรมใหม่ คนเงียบเริ่มกล้าพูด คนพูดเริ่มกล้าฟัง และบริษัทที่เคยเต็มไปด้วยลำดับชั้น เริ่มเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่คนธรรมดา มีสิทธิ์ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา วันหนึ่ง วรุษนั่งอยู่คนเดียวในห้องอายาโกะ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกบานเล็กทำให้ห้องเต็มไปด้วยแสงอบอุ่น เขาหยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แล้วเขียนข้อความไว้สั้น ฮ่าฮ่า ก่อนจะวางมันลงในกล่องใสใบเดิม มันเขียนว่า หากคุณเป็นอายาโกะคนต่อไปจงอย่ากลัวที่จะแสดงตัว เพราะวันนี้เราทุกคนพร้อมจะฟังแล้ว บ่ายวันถัดมา เมื่อทีมงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลมาเปิดกล่องไอเดียตามปกติ พวกเขาพบกระดาษแผ่นหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร กระดาษนั้นไม่ได้พับและไม่มีหัวข้อเสนอแนะ มันถูกเขียนด้วยลายมือเล็กเรียบร้อยแต่หนักแน่น เนื้อหามีเพียงประโยคเดียว คุณฟังแล้วจริงๆ ไม่มีชื่อไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรบ่งบอกว่าใครเขียน แต่เมื่อข้อความนั้นถูกนำไปวางบนโต๊ะของวรุษ เพียงแค่เห็น เขาก็รู้ทันทีว่าเป็นของใคร หัวใจเขาสั่นไหวในจังหวะที่คุ้นเคย เขายื่นมือไปแตะกระดาษแผ่นนั้นอย่างเบามือ แววตาเต็มไปด้วยความสงบแบบเดียวกับวันแรกที่เธอพูดภาษาญี่ปุ่นกลางห้องประชุม เขายิ้มเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องการถามหาอีกแล้วว่าเธอคือใคร หรือเธอจะกลับมาเมื่อไหร่ เพราะเขารู้แล้วว่า เธอไม่เคยจากไปเลย ในทุกไอเดียที่เกิดขึ้น ในทุกการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากเสียงของคนตัวเล็ก เธออยู่ในนั้นทั้งหมด เย็นวันนั้น วรุษเดินไปยังห้องประชุมหลัก ทีมงานนั่งรออยู่แล้ว เขาไม่เริ่มจากเอกสารไม่เริ่มจากยอดขาย แต่พูดเพียงคำเดียวก่อนเริ่มประชุม ฟังให้มากกว่าที่เคย แล้วเขาก็เงียบ ให้ทุกคนในห้องเรียนรู้ว่า บางครั้งการเงียบฟัง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลกทั้งใบ เหมือนที่เธอเคยทำ ในเวลาเพียงหนึ่งนาทีค่ำวันนั้นหลังเลิกงาน วรุษแวะไปยังห้องอายาโกะอีกครั้ง ห้องเล็กๆที่เงียบสงบ เขาปิดประตูเบาๆแล้วนั่งลงที่เก้าอี้ริมหน้าต่าง ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศผสมกับกลิ่นกระดาษใหม่จากกล่องไอเดีย เขาหยิบกระดาษและปากกาขึ้นมา เริ่มเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดานเล็กข้างผนังห้อง เนื้อความนั้นไม่มีหัวเรื่อง ไม่มีคำอธิบายยืดยาว เขาเพียงเขียนว่า ที่นี่เริ่มจากเสียงเงียบ ที่ทำให้ทุกคนกล้าพูด และวางปากกาไว้ข้างกระดาน เมื่อเขาลุกขึ้นหันหลังจะออกจากห้อง สายตาเขาก็สะดุดกับบางอย่างที่วางอยู่มุมโต๊ะ ซองจดหมายสีขาวธรรมดาไม่มีชื่อผู้ส่ง เขาหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่า ภายในมีเพียงกระดาษหนึ่งแผ่น ข้อความเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ทันที อย่าหยุดฟังแม้จะไม่มีใครพูด และอย่าหยุดมองแม้จะไม่มีใครแสดงออก เอ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายวินาที ไม่มีความสงสัย มีเพียงความมั่นใจว่าเธอยังคงมองอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ไม่ใช่ในฐานะเงา แต่ในฐานะส่วนหนึ่งของทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกเสียงที่ดังขึ้นหลังจากความเงียบ วรุษวางจดหมายนั้นไว้บนชั้นวางในห้องอายาโกะ ไม่เก็บไว้เป็นของตัวเอง เพราะเขารู้ดีว่า เธอไม่ต้องการให้สิ่งใดเป็นของใครคนเดียว มันควรเป็นของทุกคน เหมือนสิ่งที่เธอทิ้งไว้ตั้งแต่วันแรก หนึ่งนาทีของความกล้า ที่กลายเป็นแรงสั่นสะเทือน ต่อหัวใจของทั้งองค์กร และเปลี่ยนมันไป ตลอดกาล หลังจากวันนั้น ซองจดหมายจากใครบางคนก็ไม่เคยปรากฏขึ้นอีก แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความเงียบที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกครั้งที่พนักงานใหม่ก้าวเข้าสู่บริษัท พวกเขาจะถูกพาไปยังห้องอายาโกะ ไม่ใช่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับคนคนหนึ่ง แต่เพื่อเข้าใจหลักการของที่นี่ ว่าความคิดดีๆไม่ได้ผูกติดกับตำแหน่งหรือเครื่องแบบ และทุกเสียงมีค่าพอจะเปลี่ยนทิศทางของทั้งบริษัทได้ ปีนั้นบริษัทของวรุษได้รับรางวัลองค์กรที่ส่งเสริมศักยภาพมนุษย์ระดับชาติ แต่ในคำกล่าวขอบคุณที่เขาเขียนในเอกสารส่งไปยังคณะกรรมการ เขาไม่ได้พูดถึงตัวเอง หรือแม้แต่ผลงานของทีมบริหาร เขาเขียนเพียงย่อหน้าสั้นๆ ว่า หากองค์กรคือเรือทุกคนที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะอยู่หัวเรือ หรือท้ายเรือล้วนมีส่วนพาเรือไปถึงฝั่ง และครั้งหนึ่งมีใครบางคนที่ไม่มีแม้แผนที่ แต่เธอชี้เส้นทางได้แม่นยำกว่าทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหมายถึงใคร แต่ทุกคนที่เคยเข้าไปในห้องอายาโกะ จะเข้าใจทันที เพราะแม้เธอจะจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่เธอทำ ดังกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า ในที่สุด เรื่องราวของเธอกลายเป็นบทเรียนหนึ่งในหลักสูตรอบรมภายในบริษัท ไม่ใช่เพื่อยกย่องในความเก่ง แต่เพื่อเตือนทุกคนว่า โอกาสของคนธรรมดาอาจคือจุดเปลี่ยนของใครทั้งโลก และทุกครั้งที่ใครสักคนลังเล จะยกมือเสนอความคิด พวกเขาจะมองไปที่ป้ายข้างผนังห้อง เห็นชื่ออายาโกะเขียนไว้เงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ใหญ่โตไม่สะดุดตา แต่เพียงพอที่จะทำให้คนคนนั้นกล้าขึ้นมาอีกนิด เพราะเขารู้ว่าที่นี่มีคนฟัง แม้เขาจะยังไม่เอ่ยคำพูดแรกก็ตาม หลายปีผ่านไป วรุษนั่งอยู่ในสวนเล็กๆ หลังอาคารสำนักงานใหญ่ วันนี้เขาเกษียณอย่างเป็นทางการ ไม่มีพิธีใหญ่โตไม่มีคำกล่าวลา แค่กาแฟอุ่นหนึ่งแก้วกับลมเย็นยามเช้า เขายิ้มบางๆมองผู้คนเดินเข้าออฟฟิศอย่างเร่งรีบ เด็กฝึกงานที่เขาไม่เคยเห็นหน้า แม่บ้านคนใหม่ที่ก้มเก็บเศษกระดาษเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร ไม่มีใครจำว่าเขาเคยนั่งอยู่บนเก้าอี้สูงสุดของที่นี่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือเขาได้ทิ้งบางอย่างไว้ บางอย่างที่ไม่มีชื่อเขาแนบอยู่ บางอย่างที่เริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยขอให้ใครจำชื่อเธอ เธอเพียงยื่นมือออกมาในวันที่โลกกำลังวุ่นวายที่สุด ด้วยคำพูดไม่กี่คำ แล้วหายไปโดยไม่มีคำลา และนั่นแหละคือคำสอนสุดท้ายที่เขาเข้าใจ ว่าสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต อาจไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่ความสำเร็จไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือการที่เราเคยเป็นใครบางคนสำหรับใครอีกคน ในเวลาที่เขาต้องการมากที่สุด วรุษลุกขึ้นจากม้านั่ง หยิบกล่องเล็กๆวางไว้บนโต๊ะไม้ใต้ต้นไม้ ภายในมีโน้ตแผ่นหนึ่งกระดาษเก่าๆที่เขาเคยเก็บไว้ทุกวัน เขาวางมันลงอย่างเบามือ ก่อนเดินจากไปโดยไม่หันกลับ และในความเงียบนั้น สายลมก็พัดกระดาษแผ่นนั้นพลิกขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นประโยคสุดท้ายที่เธอเคยเขียนไว้ บางคนหายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย แต่ทิ้งความเปลี่ยนแปลงไว้ทั้งชีวิต เรื่องราวของเธอจบลงนานแล้ว แต่แรงกระเพื่อมของมัน ยังคงอยู่ ตลอดไป